สวัสดีค่ะ น้ำนิ่งนะคะ จาก PC Samsung ค่ะ ที่ Shop Power Buy โรบินสันลาดกระบังนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะน้ำนิ่งนะก็จะมาแนะนำค่ะสินค้าขายดีของเรานั่นเองนะคะ เป็นรุ่นของ Samsung Galaxy A53 5G นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้แค่มาแนะนำตัวสินค้านะ แต่ยังมาแนะนำอะไรคะลูกค้า เทคนิคของตัวเครื่องด้วยนะคะว่าเขาจะมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เราอย่างแรกนะคะ เรามาดูในเรื่องของดีไซน์ก่อนเลยนะคะ ดีไซน์ของรุ่นนี้ค่ะ Samsung Galaxy A53 5G นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เป็นไงคะ หน้าจอเห็นไหมว่ารุ่นนี้หน้าจอใหญ่มากๆเลยนะคะ หน้าจอให้มาถึง 6.5 นิ้วเลย แถมรุ่นนี้กล้องยังไงคะลูกค้า ไม่ได้เป็นกล้องแหว่งแล้วด้วย รุ่นนี้ได้เรื่องหน้าจอนะคะ ดีไซน์มาเป็น Infinite O นะ ก็คือเป็นอะไรคะลูกค้า กล้องที่เป็นแบบเจาะรูหน้าจอนั่นเองนะคะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเอาไปไว้ดู YouTube หรือไว้ดูหนังเนี่ย มันก็จะ smooth ไปกับหน้าจอเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ส่วนรุ่นถัดไปนะคะ ในเรื่องของหน้าจอแล้วไม่ได้เป็นแค่หน้าจอที่มีเพียงกล้องเจาะรูบนหน้าจอนะคะ รุ่นนี้ให้จอมาเป็นอะไรคะลูกค้า หน้าจอเป็น Super AMOLED นะคะ ให้ความละเอียดมาถึง 120 เฮิร์ตซ์เลย 120 เฮิร์ตซ์มันดียังไงคะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเอาไว้ไถ feed เนาะ ไถ feed ต่างๆ หรือแม้แต่เอาไว้เล่นเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำไมคะ ลื่นมากๆเลยเห็นไหม มองไม่ทันกันเลยทีเดียว หน้าจอเขามีความลื่นไหลมากๆ แล้วก็สีสันสดใสสวยงามด้วยนะคะ แถมรุ่นนี้นะ ยังไม่ได้พอเพียงแค่หน้าจอนะคะ เพราะเขาขึ้นชื่อเรื่องของอะไรคะ เก่งไม่กักเก่งไม่กักมันมีอะไรบ้างเอ่ย เก่งไม่กักของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอแล้วนะคะ เรายังมีการเก่งไม่กักในเรื่องของกล้องด้วยนะคะ ตัวกล้องรุ่นนี้นะ ให้วิดีโอกันสั่นมาแบบว่าดีมากๆเลย เพราะว่าเป็นกันสั่นของ OIS ด้วยนะคะ มันดียังไงลูกค้าก็เข้ามาลองเล่น แต่วันนี้นะมาบอกเทคนิคนะคะสำหรับการใช้ตัวกล้องกันด้วยนะคะเข้าไปดูเลย นะสำหรับตัวกล้องตัวนี้นะ ต้องบอกเลยว่าบางคนไม่เคยรู้เลยนะคะ ว่าเรามีเมนูนี้ด้วยนะคะสำหรับตัวของ Object Eraser Object Eraser มันจะคืออะไรยางลบใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ มันจะเป็นเกี่ยวกับการลบวัตถุนั่นเอง ถ้าเกิดลูกค้าอยากเอาไปถ่ายรูปเนาะ อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาชมตัวอย่างก่อนดีกว่า สมมุติน้องน้ำนะ อยากจะถ่ายรูปนี้ขึ้นมา นี่ถ่ายเป็นรูปนี้นะคะ ถ่ายเป็นรูปนี้แหละ แต่ว่าน้องน้ำไม่อยากได้ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่ามองแล้วมันไม่ค่อยสวยงามเลย ทำยังไงคะ เราใช้ตัวเมนูนี้ได้เลยนะคะ เป็นเรื่องของการใช้ Object Eraser นะคะ สมมติลูกค้าเข้าไปที่กล้องแล้วนะทำยังไง นี่ค่ะ กดตัวที่เป็นดินสอนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่นะ ลูกค้ามองไปที่ 3 จุดตรงนี้เลย เห็นไหมคะ เขาเรียกว่าเครื่องมือแก้ไขเพิ่มเติมเนาะ กดไปเลยตอนนี้ นี่เห็นไหมคะ ตัวลบวัตถุหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Object Eraser เนาะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ สมมุติว่าน้องน้ำไม่อยากเอาตัวเมื่อกี้เนาะที่เราพูดไปลูกค้าซูมก่อนได้นะ ซูม แล้วกดวงได้เลย นี่ตัวนี้ที่เราไม่อยากได้นะ อ่ะ เสร็จแล้วกดลบค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของอ๋อประมวลผลไวมากตกใจมากๆเลยลูกค้าเห็นไหมเนียนไหมล่ะเนียนไหมเรียบร้อยเดี๋ยวน้องน้ำจะบันทึกให้ดูนะคะ เป็นไงต้องบอกเลยว่ารวดเร็วทันใจไหมลูกค้าอันนี้เป็นรูปก่อนหน้านี้ ลูกค้าจะมองเห็นไหมเอ่ยเนาะนี่เห็นไหมแต่เราใช้ตัวนี้ไปแล้วเป็นไง เนียนมากๆเลยเห็นไหม ว้าวไหมคะสำหรับรุ่นนี้นะคะนี่ให้เป็นเรื่องของตัวลบวัตถุนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะถ้าใครยังไม่ดูนะไปลองทำได้เลยนะคะแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้นะที่เข้ามาบอกเลยลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูของ Remaster รูปภาพนั่นเองนะคะ Remaster รูปภาพคืออะไรนะคะ Remaster ก็คือการปรับภาพให้มีการคมชัดขึ้นนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคนรูปภาพสัตว์หรือรูปภาพอาหารรูปภาพวิวเราก็สามารถปรับให้คมชัดด้วยนะคะสำหรับตอนนี้น้ำมีตัวอย่างให้ชมด้วยเดี๋ยวนี้เราใช้น้องโบ๊ทนะคะในการถ่ายภาพเลยน้องโบ๊ทยิ้มหน่อยนะคะตอนนี้ นี่สมมติเราได้ภาพบุคคลเข้ามาแล้วนะคะ นี่ลูกค้าจะมองว่ามันยังไม่ค่อยชัดเนาะแต่เราสามารถอะไรคะ remaster รูปภาพได้นั่นเองนะคะกดไปที่3จุดได้เลยนะคะ กดคำว่า remaster รูปภาพนะคะกดไป ตอนนี้นะคะก็กำลังวิเคราะห์แล้วก็ remaster รูปภาพอยู่นั่นเองนะคะ ขอเวลาสักนิดนึงนะคะให้รูปภาพนะคะได้มีความคมชัดเนาะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก มาแล้วเห็นไหมเขามีตัวอย่างให้ด้วยนะคะหลังจากปรับไปแล้วนะคะรูปภาพมีทำไมคะความคมชัดขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีนะคะหรือว่ารูปภาพใบหน้าบุคคลนั่นเองเดี๋ยวน้องน้ำจะบันทึก แบบเป็นสำเนาไว้ด้วยนะคะให้ลูกค้าได้ลองชม อันนี้ทำไมคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้จะเป็นรูปภาพที่เราปรับมาแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ยไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นรูปภาพก่อนหน้านี้ที่ยังมีความมัวอยู่เนาะพอเราปรับไปแล้วทำไมคะมีความคมชัดขึ้นเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะต้องขอขอบคุณนางแบบเอ้ยนายแบบของเราด้วยนะคะตอนนี้นะคะเราก็อย่างที่บอกนะคะน้องน้ำมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะหวังว่าลูกค้านะคะจะสามารถเอาความรู้ตรงนี้นะคะไปใช้กับเครื่องลูกค้าได้นะคะเป็นไงคะซัมซุงมีรูปแบบเยอะมากๆเลยแค่นี้ยังไม่หมดนะยังมีอย่างอื่นอีกมากมายเลยแต่ลูกค้าอย่าลืมนะคะติดตามชมนะคะหรือว่าเข้ามาลองเล่นนะคะสินค้าที่หน้าร้านได้ทุกช็อปทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้ำนิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะเรามาบอกเทคนิคเล็กๆเนาะไม่งั้นวิดีโอเดี๋ยวมันจะยาวมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องลาไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าอยากชมสินค้าตัวไหนก็สามารถทักมาบอกได้เลยนะคะที่ซัมซุงนั่นเองนะคะวันนี้นะคะน้ำต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าหรือว่าสินค้าตัวใหม่นะคะได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ